14 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ ฟรีๆไปเลยนะ ได้ฟรีนะครับ แล้วจำให้น้องลองอ่านดูนะ ซึ่งช้อยในแต่ละข้อในข้อนี้นะครับ มันถูกทั้งหมดนะ ถูกต้องทุกข้อ นะครับ ข้อ 1 นิเสธของจำนวนเต็มบางจำนวนไม่ใช่จำนวนตรรกยะ คือจำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะ อันนี้ก็ถูกต้องถูกไหมนะครับ จากเดิมที่เป็น for some x นะครับ โดยที่ x เป็นสมาชิกของอะไรครับ จำนวนเต็มบางจำนวนนะครับ for some x จำนวนเต็มบางจำนวนไม่ใช่จำนวนตรรกยะ เห็นไหม เขาบอกว่า จำนวนเต็มบางจำนวนนะตรงนี้พี่ไม่เขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็แล้วกัน เรารู้แค่ว่าจำนวนเต็มบางจำนวน เพราะฉะนั้นถ้าเจอนิเสธมันก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มทุกจำนวนนะครับ ไม่ใช่จำนวนตรรกยะ พอเจอนิเสธเข้าไปก็มันก็จะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเอง อันนี้ก็ถูกต้องนะ ข้อ2นะครับ นิเสธของ for some x for all y for all z โดยที่ x บวก y บวก z มากกว่าเท่ากับ 0 ตรงนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับ ถ้า x บวก y บวก z มากกว่าเท่ากับ 0 แล้ว x คูณ y คูณ z ไม่เท่ากับ 0 คือ ก็กลับกันครับ จากเดิมเป็น for some ก็เปลี่ยนเป็น for all นะครับ จากเดิมเป็น for all ก็กลายเป็น for some โดยที่นะครับ จากตรงนี้นะ ถ้า p แล้ว q มันจะสมมูลกับนิเสธ p หรือ q นะครับ ดังนั้นตรงนิเสธ p หรือ q ตรงเนี้ย มันเจอนิเสธถูกไหมนิเสธของนิเสธ p หรือ q ก็จะได้อะไรครับ จะได้ p และนิเสธ q ซึ่งก็ตรงกับตรงนี้ถูกไหมนี่คือ p นะครับ เห็นไหมเหมือนเดิมเดะเลย นะ จากเดิมนะครับตัว q ตรงนี้คือ x y z ไม่เท่ากับ 0 เมื่อเจอนิเสธเข้าไปก็เป็น x y z เท่ากับ 0 ก็ถูกต้อง นะครับ ข้อ 3 ข้อความไม่ว่า x จะเป็นจำนวนจริงใดๆก็ตาม x ยกกำลังสองมากกว่า 0 เป็นประพจน์ อันนี้ก็ถูกต้องถูกไหม เป็นประพจน์ในที่นี้คือต้องบอกค่าความจริงได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ถูกต้อง ข้อ 4 กำหนดให้ p q r s และ n เป็นประพจน์นะครับ ถ้า n เป็นจริง ข้อความที่ให้มาเนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงง่ายเลยครับน้องๆ มันเชื่อมด้วยหรือนะครับ โดยที่ n ตรงนี้เป็นจริง ดังนั้นนะครับ อะไรก็ตามที่เชื่อมด้วยหรือและมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง ค่าความจริงที่ได้ก็ต้องเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ถูกต้อง นะ 14 ถูกต้องทุกข้อนะครับ